โอ้โหทุกคน นี่คือวัตถุมงคลของทางวัดเสมียนนารีนะครับซึ่งผม เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ นึกว่าจะไม่มีวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลสวยและก็ราคาไม่สูงนะครับที่วัดเสมียนนารีนะครับทุกคน วันนี้เราจะ พามาชมวัตถุมงคลและก็ชมความงามของวัดเสมียนนารีนะครับ ต้องบอกว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่พาทุกคนเข้ามาชมนะครับ ปกติก็ นั่งรถผ่านบ่อยนะครับแต่ก็ไม่เคยรู้นะครับว่าทางวัดเสมียนนารีก็มีวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับ และก็เป็นวัดที่สวยนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะพาทุกคนมาชมวัตถุมงคลที่วัดเสมียนนารีนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก วันนี้ผมพาทุกคนเดินทาง ด้วยรถเมล์นะครับนั่งรถเมล์สายหกเจ็ดนะครับ จะพาทุกคนไปที่วัดเสมียนนารีนะครับ รถเมล์สายหกเจ็ดผมนั่งจากใต้ทางด่วนที่แถว สาธุประดิษฐ์นะครับ นี่ครับกำลังพาทุกคนไปนะครับเดินทางไปด้วยกันนะครับ โอ้ถึงแล้วทุกคนวัดเสมียนนารีนะครับ นี่ครับริมคลองเขาทำใหม่สวยงามมากนะครับ ไม่รู้ว่าทำใหม่หรือว่า <laughs> ผมเพิ่งเคยมาเห็น <laughs> เพราะว่าเคยนั่งรถผ่านอยู่นะครับแต่ไม่เคยลงมานะครับวัดเสมียนนารี ถ้าพูดแบบตรงๆก็คือไม่เคยได้มานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีวัตถุมงคลหรือเปล่านะครับ คลองเปรม ประชากรนะครับ โอ้ทำได้สวยมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปชม วัตถุมงคลวัดเสมียนนารีนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ แต่เป็นวัดที่ใหญ่มากนะครับ
อติคาจติอายุ
โอ้ทุกคนวัดเสมียนนารีนี่สวยมากนะครับ
ทัตตวาปารังวันนาสุขังจะปฏิปันนตัวเตกายุยะสวาโหติยาตยา อุปปัสสติ
สาธุนะญาติโยมทุกท่านโชคดีมีความสุขความเจริญนะอ่าจ้ะเรียบร้อยนำน้ำไปเท
โอ้นี่ก็เป็น
โคนต้นไม้นะ อ่า จ้ะ
สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ
เชิญญาติโยมชุดต่อไปลูก มาวางเลย มาวางด้านหน้าเลยนะครับ
องค์สีทองเหลืองอลามเลยนะครับ
มาวางเลยมาวางเลยนะ
แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เอาวางเสร็จก็ กลับไปนั่งรอเหมือนเดิมนะ
ตรงกลางเป็นพระพุทธสีหิงมิ่งมงคลนะครับ
มาวางเลยนะครับวางลง วางเสร็จก็กลับไปนั่งรอแป๊บหนึ่งลูกนั่งบนเก้าอี้นะ ส่วนที่กรวดน้ำเราก็นู่นเนี่ยอยู่ด้านนอก ที่กรวดน้ำอยู่ตรงข้าม
นี่เป็น ท้าวกุเวนนะครับ
ถังขยะสีเขียวนะนะครับ โยมก็อย่าลืมดูที่กรวดน้ำด้วยนะ
แล้วก็มีองค์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ
จ้ะ เพราะว่าวันนี้โยมมากันเยอะลูก เพราะว่าวันนี้วันหยุดนะเพราะว่าวันนี้ก็
สีเหลืองทองนะครับ
ถือว่าตรงกับวันพระ นะขึ้นแปดค่ำด้วยนะวันนี้ก็ญาติโยมก็มา
ด้านนี้ก็จะเป็น พระสังกัจจายนะครับ โอ้วัตถุมงคลอยู่ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับเป็น องค์หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ก็จะมี แจ้งราคาอยู่นะครับว่า พระพุทธโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อโตหลวงพ่อทองหลวงพ่อบ้านแหลมหน้าตักเก้านิ้วปิดทอง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ มีพระพุทธโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อโตหลวงพ่อทองหลวงพ่อบ้านแหลมหน้าตักแปดนิ้วขัดเงาก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
อ่า
ราคาก็จะไล่ลงนะครับ
ต่อไปก็
หลวงปู่ทวด
เชิญได้เลยนะ
รุ่นย้อนยุค
เชิญได้เลยครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มีหลวงปู่ทวดแบบตั้งหน้ารถก็คงเป็นแบบนี้นะครับแบบตั้งหน้ารถเนี่ย
เชิญเลย
แบบตั้งหน้ารถนี่ หนึ่งพัน นะครับ หลวงพ่อโตหลวงปู่ทวดหน้าตักสี่นิ้วก็
ที่กรวดน้ำด้วยนะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนี่ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ
รอแป๊บนึง
นี่ครับ แล้วก็มีเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับ
อ่าบอกเค งั้นก็ว่านะโมนะ
นี่
นะโมสามจบเลยนะโมนะโมสามจบเลยจ้ะ
โอ้นี่ก็สวยนะทุกคน พระพุทธสีหิงนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญละสามร้อยนะครับ ด้านหลังก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้ด้านในนั้นเหรียญละสองร้อยนะทุกคนพระพุทธศรีหิงนะ
ว่าขานะ อิมานิ
ด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน
มยังเต
นี่สองร้อยนะ
ภัตตานิ
ส่วนส่วนตรงนี้จะราคาสามร้อย
สังฆทานานิ สปริวารานิ
นี่จะเป็น
ภิกขุสังฆัสสะ
หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
โอโณชยามะ
แล้วก็หลวงพ่อโต
สาธุโนภันเต
นี่ เป็นพระพุทธรูปแบบบูชานะครับ
ภิกขุสังโฆ
แล้วก็เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ
อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ
ราคาก็คงจะตามนี้นะครับ นี่หลวงพ่อ
สปริวารานิ
ที่ว่า กี่นิ้วนะครับเก้านิ้วก็
ปฏิคานาตุ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อัมหากัง
ขนาด
ทีฆรตัง
เก้านิ้วก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หิตายะ
ขนาดห้านิ้วปิดทองก็สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
สุขายะ
นะครับ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริ
ที่อยู่ด้านบนนะครับ ขนาด
ญ
ราคาก็ตามขนาดนะครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
แต่เหรียญนี้สวยมากนะทุกคนนี่เหรียญสวย
สังฆทาน พระไตรจีวร
เป็นเหรียญ พระพุทธศรีหิงนะครับ
กับของที่เป็นบริวาร
มีทั้งแบบเลี่ยมก็มีนะ แบบเลี่ยมนี่
ทั้งหลายเหล่านี้
นี่แบบเลี่ยมนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับ
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
เลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
สี่ร้อยห้าสิบ ส่วนยังไม่เลี่ยมก็สามร้อยนะครับ สองร้อย
ภัตตา หาร สังฆทาน พระไตรจีวร กับของที่เป็นบริ
นี่ครับ วัตถุมงคลจะอยู่ด้านนี้นะครับ หลังจากพาทุกคนชมวัตถุมงคลแล้ว เดี๋ยวจะพาชม รอบๆวัดนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ โอ้ นี่สวยมากนะทุกคนนี่ เป็นกุฏิไม้นะครับ โอ้ นี่แกะจากไม้เลย โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย โอ้ ผมมองไกลๆผมนึกว่าเป็นปูน นี่ก็เป็นเก้าอี้ไม้นะครับทุกคน นี่สวยมากนะครับ ที่วัดเสมียนนารีนะครับ ใครยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะครับ วัตถุมงคลก็สวยอยู่นะครับ นี่ทุกคนเป็นไม้นะครับ เป็นไม้แกะสลักนะครับ ด้านนี้ก็จะขอพรพระพรหมสมปรารถนาตั้งอธิษฐานครบสี่พักนะครับ ก็จะมี พระพรหมนะครับ แล้วก็มี พระพิฆเนศนะครับ มีนางกวักมีราหูนะครับ ด้านนี้ก็จะมาทำบุญโลงศพนะครับ นี่ครับทุกคนเก้ามงคลอานิสงส์แรงต้องทำเมื่อมาวัดเสมียนนารีนะครับ หนึ่งกราบพระบรมสารีริกธาตุสอง กราบขอพรหลวงพ่อใหญ่นะครับแล้วก็ สามกราบพระแก้วมรกตนะครับ สี่กราบขอพรหลวงพ่อสุสุโขนะครับแล้วก็ ห้าปิดทองขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็หกนะครับ ลอดโบสถ์เก่าหนึ่งร้อยปีนะครับถวายสังฆทานไตรจีวรไถ่ชีวิตโคกระบือบริจาคโลงศพนะครับ นี่ก็คือเก้า มงคลอานิสงส์แรงนะครับถ้าใครมาที่วัดเสมียนนารีนะครับ นี่คืออุโบสถนะครับ ของวัดเสมียนนารีนะครับ ด้านหน้าอุโบสถก็จะมีพลายทองนะครับ แล้วก็พลายเงินนะครับ ด้านนี้จะเป็นโรงเรียนวัดเสมียนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมพระอุโบสถกันนะครับ นี่ก็คือภายในพระอุโบสถของวัดเสมียนนารีนะครับ ตรงนี้จะเป็น พระอุโบสถ เก่าของทางวัดนะครับ นี่ครับกำลังบูรณะอยู่นะครับ ก็จะเป็น หลวงพ่อทันใจนะครับ ซึ่งอยู่ภายในโบสถ์เก่าของทางวัดนะทุกคน นี่ครับหลวงพ่อทันใจนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นศาลาสำเร็จสมปรารถนานะครับ ด้านในก็จะมีพระพิฆเนศนะครับ นี่ครับ เชิญลอดโบสถ์เก่าหลวงพ่อพุทธสุโขอายุกว่าหนึ่งร้อยปีเพื่อความผาสุกนะครับ นี่ก็คือวัดเสมียนนารีนะครับ ทุกคน เป็นวัดที่สวยนะครับ และก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับขอเชิญเป็นเจ้าภาพสร้างเครื่องปรับอากาศศาลาอเนกประสงค์แปดสิบปีหน้าเมรุไร้มลภาวะนะครับจำนวนยี่สิบเครื่อง ยังขาดอีกสิบสองเครื่องเครื่องละ แปดหมื่น บาทหรือสมทบตามกำลังนี่ครับ ใครจะมาทำบุญก็ได้นะครับที่วัดเสมียนนะครับ บริจาคได้ที่ พระเทพวรสิทธาจารย์เจ้าวาดวัดเสมียนนารีหรือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง หกวัดเสมียนนารีนะครับ หรือโทรสอบถามนะครับศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้ารับใบอนุโมทนานะครับ ทำบุญที่วัดเสมียนนารีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะครับนี่ นี่ครับใครอยากมาร่วมบุญกันได้นะครับเพราะว่าทางวัดก็กำลัง ก่อสร้างเยอะนะครับนี่ ก็มาร่วมบุญกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ